สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Morning Brief กับผมธนงขันทองครับ นายอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla นะครับ ได้พิสูจน์ได้เห็นว่าคำพูดของเขามีอิทธิพลต่อตลาดเงินคริปโตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ วันก่อนเขาเขียน Twitter ว่า Tesla จะไม่รับ เงิน บิตคอยน์นะครับสำหรับการขายรถยนต์ Tesla อีกต่อไป เนื่องจากว่าเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เนื่องจากว่าการทำเหมืองขุดบิตคอยน์นะครับต้องใช้พลังงานอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของถ่านหิน เพราะฉะนั้นเองเขาจะยุตินะครับโครงการนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเทสลาเองในช่วงเดือนมกราคมมีการประกาศว่าได้ซื้อหรือว่าลงทุนในบิตคอยน์ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับ โดยนายอีลอน มัสก์บอกว่าจะยังคงถือครองบิตคอยน์นะครับ จะไม่ขายบิตคอยน์ออกไป แต่จะรอดูจนกว่านะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้รับการแก้ไขนะครับก่อนที่จะกลับมาประเมินเรื่องการใช้บิตคอยน์ใหม่นะครับ หลังจากคำพูดของนายอีลอน มัสก์นะครับปรากฏว่า Market Cap ของเงินคริปโตนะครับหายไป สามแสนหกหมื่น ห้าพัน ล้านเหรียญไปทันทีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งค่าของ Bitcoin รวมทั้ง Ripple นะครับและ Ether ก็ร่วงลงอย่างค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมายัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ